โอ้โถทำไมจึงเป็นอย่างนี้อัศจรรย์นะอัศจรรย์เราเกินคาดเกินหมายเพราะเราไม่เคยเห็น เรามีหนักแน่นต่อพี่น้องทั้งหลายเกี่ยวเรื่องการภาวนานะ หลักพุทธศาสนาอยู่ที่ภาวนานะ หลักพุทธศาสนาที่แน่นหนามั่นคงในหัวใจชาวพุทธเราจะฝังลงที่ภาวนา ดังที่อธิบายเมื่อวานนี้แล้วนะ เรื่องภาวนานี้สามารถที่จะกระตุ้นเตือนความดีทั้งหลาย ซึ่งเราบำเพ็ญไป ให้หนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นเพราะด้านจิตตภาวนา การภาวนาทำลงไปนี้มันไม่ได้เหมือนธรรมดานะบางราย เกิดเร็วกลางรายเกิดช้าก็เหมือนเราขุดน้ำตาน้ำมันอยู่ตื้นหรืออยู่ลึกเข้าใจไหมล่ะบางรายมันอยู่ตื้นมันก็ถึงเร็วปุ๊บปรากฏผู้ที่ลึกกว่านั้นไปมันก็ค่อยถึงแต่ยังไงมันต้องถึงน้ำเข้าใจไหม น้ำที่ขุดลงไปต้องถึงละมีลึกมีตื้นเท่านั้นมันต้องถึงน้ำ อันนี้ความดีมีอยู่ เราจะขุดขนาดไหนขุดทุกวันทุกวันทุกเวลา มันจะมี ปรากฏขึ้นมาอ๋อเรื่องปรากฏทางอัศจรรย์ในจิตใจนี่หลวงตาเคยได้พูดที่พี่น้องหลายฟังแล้ว3 หน ที่บวชมาในศาสนากำลังเรียนหนังสืออยู่นั่น เรียนหนังสืออยู่7 ปี เราก็ทำสเปสปะไปตามภาษาของเราที่สนใจภาวนานั่นเองล่ะ ทำไป แต่เราชอบพุทโธมีแต่พุทโธพุทโธ พอบวชแล้วก็ถามท่านพระครูท่าน อยากภาวนาใช่ภาวนายังไงวะ เอาพุทโธนะเรา ก็ภาวนาพุทโธแหละมันว่างั้นนะแล้วก็เอาไปทำภาวนา พอหยุดจากเรียนแล้วก็ไปทำภาวนา จะเดินจงกรมหรือจะนั่งภาวนา สละเวลาไว้1 ชั่วโมงก่อนนอน อย่างนั้น นี่หมายถึงในขั้นต้นการเรียนนะเวลามันหมุนเข้ากับการเรียนจริงๆอันนี้ก็ต้องลดลง การภาวนานะ คือเวลาหมุนทางการเรียนหนักเข้าหนักเข้าจริงๆจะเข้าได้เข้าเข็มมันก็ต้องพักทางนี้หมุนทางนั้นมากเลย เราทำมา3 ปี ปีแรกเนี่ยแปลกประหลาดอัศจรรย์ ก็ภาวนาพุทโธพุทโธนะภาวนาพุทโธพุทโธไป วันไหนก็ทำไปมันก็ไม่รวมไม่เห็นอย่างนั้น ก็ทำไปถึงเวลานอนก็นอนนะ หมดวันเวลามันจะเป็นนั่นเห็นเป็นอย่างนั้นนะจิตดวงเก่านั่นแหละคนคนเก่านั่นแหละที่ทำภาวนาแต่วันนั้นมันเป็นอย่างนั้น ภาวนาไปภาวนาไปจิตเหมือนกับว่ามันติดกันมันติดตามกันเรื่อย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  นั่นนี่ จิตเหมือนเราตากแหไว้เนี่ย ทีนี้จิตเวลามันจะรวมเหมือนเราจับจอมแหดึง ตีนแหมันก็หดเข้ามาหดเข้ามา กิริยาของตีนแหหดเข้ามาได้แก่กระแสของจิตมันหดเข้ามาหดเข้ามาหาพุทโธพุทโธคือจอมแหเข้าใจไหม จิตมันค่อยหดเข้ามาที่กิริยาของการหดของจิตนั้นมันทำให้ เราสนใจติดตามอีกพุทโธถี่ยิบเท่านั้นหดเข้ามาที่ถี่ยิบถี่ยิบเข้ามาถึงจอมแหเรียกว่าจอมแหเราดึงเข้ามาแล้วมันก็เป็นกองแหใช่ไหมล่ะเมื่อมันรวม ตีนมันเข้ามาหมดแล้วมันก็เป็นกองแหอันนี้เวลารวมกระแสเข้ามาแล้วมันก็เป็นกองผู้รู้นั่น พอมาถึงนั้นแล้วรู้กึกเท่านั้นนะโธ่มันขาดสะบั้นไปหมดเลย โอ้โถทำไมจึงเป็นอย่างนี้อัศจรรย์นั่น อัศจรรย์เราเกินคาดเกินหมายเพราะเราไม่เคยเห็น ทำไมจึงเป็นอัศจรรย์ไอ้ความอัศจรรย์นี่แหละมันไปกระตุกความแปลกประหลาดอัศจรรย์อันหนึ่งอ่ะนั่นแหละที่มันเป็นอยู่ในจิตนั่น ให้เคลื่อนไหวเพราะมันไม่เคยเห็นเนี่ยโอ้ว่ะก็ไม่เป็นยี่ว่ะ มัน โอ้ยพูดอะไรก็พูดไม่ถูกนะที่นี่ก็เหมือนว่า แม่น้ำมหาสมุทรนั่นนะกว้างแสนกว้างมันมีเกาะอยู่เล็กๆเกาะหนึ่งนั่นอยู่นั้นนอกนั้นเป็นมหาสมุทรกว้างขวางสุดสายตา แต่จุดที่จิตรวมเนี่ยนี่แหละเป็นเกาะนะ หยุดอยู่เนี่ยอันเนี้ยอัศจรรย์อยู่ตรงนี้นะขาดไปหมดเลยนอกนั้นขาดหมดทำไมเป็นอย่างนี้จิตเรา มันอัศจรรย์ ไม่นานนะแต่มันก็ได้เป็นพยานว่า เขารวมเข้าไปไอ้ความอัศจรรย์นั่นแหละมันไปกระตุกอันนี้นะเลยอันนี้เลยเคลื่อนออกมาที่เอาจะทำอย่างเก่ามันไม่ได้เนี่ย นาน วันนั้นทั้งวันนะเรียนหนังสือที่จิตมาอยู่ไหนอยู่กับภาวนาเห็นไหม มันเป็นเองของมันนะมันติดอยู่นั่นแหละทั้งวันนะถึงเป็นไปแล้วผ่านไปแล้วก็ตามนะแต่อารมณ์ที่อันหนึ่งมันไม่ผ่านนี่มันติดอยู่นั่นนะ มันดื่มด่ำมันอะไรพูดไม่ถูกเรียนหนังสือก็เรียนวนกันอยู่กับอะไรนั่นแหละ วันหลังจะเอาใหญ่ฟาดวันหลังไม่ได้เรื่อง <laughs> ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไปเรื่อยๆแล้วขี้เกียจเอาให้ช่างหัวมันเถอะว่าปล่อยตามเรื่อง คือเราไม่ไปยึดสัญญาอดีตที่เป็นมาแล้วนั่น มันยึดอยู่นั้นมันก็ไม่รวมมันเป็นสัญญาอยู่ข้างนอก ที่พอปล่อยแล้วอะไรช่างหัวมันเถอะวะทำตามภาษีภาษานี่มันก็ปล่อยอารมณ์ข้างนอกมาเลยเป็นอีกเป็นอีกก็แบบเก่าละวันหลังขยับอีกก็เป็นบ้าอีกเหมือนเก่านี่รวมแล้ว3 หน เราเรียนหนังสืออยู่7 ปีภาวนาเพราะเราภาวนาอยู่ตลอดนะไม่ให้ใครละทราบนะ มันหนักเป็นอยู่ในใจละเรื่องที่จะพูดเรื่องภาวนาให้เพื่อนฝูงฟังไม่มีเลยนะเรา เขามาเป็นลิงก็ลิงด้วยกันกิริยาท่าทางอะไรพูดลิงของพระบางอันเถอะนะกิริยาของพระที่ใช้หยอกเล่นกันอะไรพูดอะไรเป็นเหมือนลิงแต่มันลิงของพระเท่านั้นเองไม่ได้ลิงแบบฆราวาสเข้าใจไหมเป็นกิริยาหยอกเล่นของพระเขาเล่นยังไงเราก็เล่นของเขาได้สบายๆเรื่องภาวนาไม่ให้รู้เลยนะ ไม่ให้รู้เลย ที่เข้าอยู่ในห้องเงียบๆทำอะไรหมู่เพื่อนมาถามหาอย่างนั้นถามกันทำอะไร เอาคนมันตายเป็นนั้นต้องมีเวลานั่งเวลานอนบ้างสินั่นเวลานั่งนั่นแต่เอาสองอย่างมันต้องมีเวลานั่งเวลานอนบ้างสิอันเอาจริงๆคือนั่งภาวนาไม่บอกอันนี้นั่น นั่นละ ที่เรื่องอัศจรรย์เราเห็นอย่างนี้นะได้เอามาพูดให้พี่น้องหลายฟัง เรียนหนังสืออยู่7 ปีเป็น3 หนอัศจรรย์ทุกครั้งทีเดียวนะ วันนั้นทั้งวันจิตมันจะไม่ไปไหนเลยแล้วมันจะหมุนอยู่กับอันนี้อัศจรรย์นี่แหละ ดื่มด่ำอยู่ตลอดเวลานี่แหละมันแปลกประหลาดนะ จิตเนี่ยแล้วยิ่งมันค่อยเป็นขึ้นไปเองไปทีนี้การทำคุณงามความดีการระวังเนื้อระวังตัวมันจะค่อยเป็นของมันไปเองนะตัวนี้ตัวจิตตัวค่อยเตือน เราจะทำอะไรอะไรไม่ดีไม่งามอันนี้จะเตือนจะเตือนมันจะเป็นเองมันเป็นใครก็รู้เองแหละนะพอจิตมันเกี่ยวข้องกับภาวนาเข้ามีความสงบเย็นใจเข้ามากมันจะได้หลักธรรมมันหนึ่งเข้ามาคอยเป็นเบรกห้ามล้อหรือเป็นคันเร่งหรือเป็นอะไรอยู่ในนั้นเสร็จนะอะไรที่จะหมุนไปทางชั่วนี่มันเหมือนกับเหยียบเบรกเหยียบเบรกอยู่อย่างนั้นอ่ะมันเตือนเตือน นี่แหละการภาวนาเป็นของสำคัญมากนะ เราเคยทำมาแล้วที่พูดให้พี่น้องหลายฝั่งนี่เพื่อให้เป็นคติเครื่องเตือนใจ เวลาหนักเข้าหนักเข้าที่นี่อะไรอยู่กับหัวใจนี่หมดจะผิดถูกชั่วดีอะไรมันจะเตือนอยู่ในนี้เตือนอยู่ในนี้เรื่อยเรื่อยเรื่อยธรรมะละเอียดในจิตจิตละเอียดเราเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ยิ่งละเอียดเตือนเรื่อยเรื่อยเรื่อยนั่น ท่านว่าธรรมเกิดเข้าใจไหม ธรรมมีใจถ้าเป็นเรื่องของบาปผู้ที่สร้างแต่บาปก็มีแต่บาปละลากไปเตือนไปเรื่อยเตือนลากไปเรื่อยเตือนไปเรื่อยใช่ไหมผู้ชอบทำบาปทีนี้ผู้ทำคุณงามความดีทำบุญมีการภาวนาอันนี้เตือนทางด้านธรรมะผิดถูกชั่วดีแล้วคอยเตือนคอยเตือนเสมอไปเรื่อยนะ เรื่องอย่างนี้ไม่มีใครมาบอกแล้วหากเป็นขึ้นในใจตัวเองหากรู้ในตัวเองอีกแหละ นี่เรียกว่าธรรมเกิดธรรมอยู่กับใจเวลาโอกาสของธรรมที่จะเกิดได้เกิดทั้งนั้นแหละเวลาโอกาสของกิเลสเกิดเกิดตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ทางไหนมีกำลังมากทางนั้นจะหนักเข้าไปเรื่อยๆเลยอย่างที่กิเลสมันมีหนามากอยู่ในหัวใจเรามีแต่กิเลสวันยังค่ำตั้งแต่ตื่นนอนคิดแต่เรื่องกิเลส การดูการเห็นการได้ยินได้ฟังมีแต่เรื่องกิเลสทั้งนั้นเป็นอัตโนมัติของมันนะ ทีนี้เวลาหมุนทางด้านธรรมะที่แรกก็ถูไถไปมาหลายครั้งหลายหนมันก็ค่อยมีต้นทุนเข้ามามีต่อไปธรรมก็มีกำลังมีกำลังเลยหมุนไปเป็นอัตโนมัติได้เหมือนกันเลย เวลาทำหนักเข้าในใจแล้วเป็นอัตโนมัติเหมือนกัน คือแก้กิเลสทำแก้กิเลสโดยอัตโนมัติเหมือนกิเลสผูกมัดสัตว์โลกเป็นอัตโนมัติเหมือนกันหมดอันนี้นะแต่โลกไม่รู้ เวลาทำอันนี้แล้วมันถึงได้เอามาเทียบกันปั๊บโอ้เป็นอย่างนี้เองเวลากิเลสผูกมัดสัตว์โลกนี่ก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน เราไม่ได้คิดละว่ากิเลสพาคิดอย่างนั้นพาปรุงอย่างนี้เป็นอัตโนมัติไม่เคยคิดหากเป็นในตัวของมันเอง ทีนี้เวลา ธรรมะเข้ามาถึงขั้นอัตโนมัติแล้วธรรมะก็เป็นอีกอย่างนึงอ๋อธรรมะแก้กิเลสนี่ก็แก้อัตโนมัติเหมือนกันกับกิเลสผูกมัดสัตว์โลกบอกเองในตัว ไม่ต้องไปถามใคร ทีนี้อยู่ที่ไหนก็เป็นแต่วิธีแก้กิเลสแก้กิเลสตลอดตลอดเลย นี่เรียกว่าอัตโนมัติคือไม่ต้องบังคับบัญชาหักไปอยู่ในนั้น หมุนอยู่นั้นคลี่คลายออกคลี่คลายออกแก้ออกแก้ออกแก้ออกแต่ก่อนมีแต่มัดเข้ามัดเข้าเรื่องกิเลสมีแต่มัดเข้าทีนี้พอธรรมะมีกำลังแล้วธรรมะนี่คลี่คลายออกคลี่คลายออกเบิกออกเบิกออกพุ่งออกพุ่งออกเลย นั่นนี่ก็เคยพูดให้ฟังแล้วตั้งแต่สติปัญญาสมาธิจนกระทั่งถึงมหาสติมหาปัญญาเชื่อมโยงถึงกัน มหาสติมหาปัญญานี่มันซึมซาบเลยเดียวนะละเอียดขนาดนั้นล่ะซึมไปเลย จึงพูดไม่ถูกนะแต่ความเป็นไม่สงสัย ใครเป็นเขาก็รู้เองนั่นมันซึมซาบ นี่แหละถ้าจิตไปอย่างนั้นแล้ว เรียกว่าทางที่จะหลุดพ้นจากทุกข์นี้เบิกกว้างออกกว้างออกกว้างออกทุกข์เหมือนกับ เสือโคร่งเสือดาว มหาภัยอันตรายวิ่งติดตามไอ้ธรรมะลากออกลากออกให้พ้นอันนี้เข้าใจไหม มันมีน้ำหนักอย่างเดียวกันพากันพิจารณานะเรื่องภาวนาสำคัญมากนะ พุทธศาสนาเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครสอนภาวนาทั้งที่พระไตรปิฎกสอนเรื่องภาวนามากต่อมากนะ ผู้ไปเรียนมันไม่สนใจภาวนาก็เลยไม่เอาภาวนามาพูด เอาแต่ชั้นแต่ภูมิไปมาพูดไปเสียเลยเป็นกิเลสไปหมดจ้ะเอาละวันนี้พูดแบบนี้นะพากันจำเอา ต่อไปนี้ให้พรละ